สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเอ่อดำดิ่งสู่ชีวิตของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในพุทธประวัติเลยค่ะ เรื่องราวของท่านเนี่ยคือทั้งน่ากลัวแล้วก็เอ่อน่าทึ่งมากๆ
ครับผม
ท่านองคุลิมาลนั่นเองค่ะ จากมหาโจรที่แบบฆ่าคนเป็นร้อยๆเนาะ
ครับ
สู่การเป็นพระอรหันต์ผู้หลุดพ้นไปเลย
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มาก
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงจากพระไตรปิฎกอรรถกถาต่างๆนะคะ เราจะมาตามติดชีวิตท่านเลย ตั้งแต่ยังเป็นบัณฑิตชื่ออหิงสกะ
ครับ
อหิงสกะที่ดูมีอนาคตมากๆ แล้วไปเป็นองคุลิมาลได้ยังไง แล้วก็การเจอพระพุทธเจ้าที่เปลี่ยนชีวิตไปเลย จนบรรลุธรรมในที่สุด
อืม ครับ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะสกัดแก่นธรรมสำคัญสำคัญออกมานะคะ ไม่ใช่แค่เล่าเรื่องแต่ให้เข้าใจหลักธรรมที่ซ่อนอยู่
ครับผม
แล้วก็แน่นอนจุดที่มันว้าวที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลง จากจุดที่แบบต่ำสุดๆ ของคนคนหนึ่งไปสู่ความสว่างทางปัญญาได้ยังไง
ครับ น่าสนใจมากครับ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นของท่านองคุลิมาลหรือชื่อเดิมอหิงสกะเนี่ย จริงๆ ไม่ได้มีแววโหดร้ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่เลยครับ จริง ๆ ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ชั้นสูงด้วยซ้ำไปนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ บิดาเป็นถึงปุโรหิตของพระเจ้าประเสนทิโกศลที่สาวัตถีเลยนะครับ
โห ตำแหน่งใหญ่โตเลย
ครับ ทีนี้ตอนท่านเกิดเนี่ย มันมีลางบอกเหตุคือพวกอาวุธในเมืองมันส่องแสงขึ้นมาหมดเลย
จริงเหรอคะ
ครับ บิดาท่านเป็นโหรอยู่แล้ว ก็เห็นว่านี่มันฤกษ์โจร ก็เลยทำนายว่า เอ่อ เด็กคนนี้โตไปจะเป็นมหาโจร
อ้าว แล้วทำไงล่ะคะทีนี้
ก็ไปทูลพระราชา พระเจ้าประเสนทิท่านก็ถามว่าเป็นโจรแบบไหน โจรปล้นราชสมบัติหรือเปล่า พอบิดาทูลว่าไม่ใช่ พระองค์ก็อ่ะ งั้นเลี้ยงได้
อ๋อ รอดไป
ครับ บิดาก็เลยตั้งชื่อแก้เคล็ดซะเลยว่า อหิงสกะ ที่แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนนะครับกะว่าชื่อนี้จะช่วยต้านคำทำนายได้
การตั้งชื่อแก้เคล็ดนี่ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนเชื่อเรื่องดวง แต่ก็ยังหวังว่าการกระทำจะเปลี่ยนได้
ครับผมก็มีความหวังอยู่
แล้วชีวิตวัยเด็กวัยเรียนของท่านเป็นยังไงต่อคะ
ก็ถูกส่งไปเรียนที่ตักกศิลาเลยครับ สมัยนั้นคือศูนย์กลางการศึกษาเลยนะ
ค่ะ ดังมาก
ครับ แล้วท่านก็กลายเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ทิสาปาโมกเลย เพราะว่าเก่งมาก ฉลาด ขยัน คุณธรรมก็สูง แล้วที่สำคัญมากๆ คือกตัญญู ปรนนิบัติอาจารย์ดีเยี่ยมเลยครับ เรียกว่าเป็นนักเรียนในฝันเลย
จากนักเรียนตัวอย่างแบบนี้อะไรทำให้กลายเป็นฆาตกรไปได้ล่ะคะ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนกันแน่
เอ่อโศกนาฏกรรมมันมักจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆนะครับ ในกรณีนี้คือความริษยา
อิจฉากันเองเหรอคะ
ใช่ครับ ศิษย์คนอื่นๆ อิจฉาที่อหิงสกะเป็นศิษย์โปรดไงครับ ก็เลยร่วมหัวกันกุเรื่องใส่ร้ายเลย บอกว่าอหิงสกะเนี่ยคิดจะฆ่าอาจารย์
ฮะ แล้วอาจารย์เชื่อเหรอคะ
น่าเศร้าครับ คืออาจารย์เชื่อ
โถ
ครับ ความกลัว ความหวาดระแวง มันเข้าครอบงำ คือแม้จะเป็นผู้มีความรู้มากๆนะครับ แต่อาจารย์ก็ยังแพ้กิเลส แพ้ความกลัว ความโกรธ จากที่เป็นครูบาอาจารย์ดีๆ กลายเป็นปาปมิตร คือมิตรชั่วที่นำพาศิษย์ไปสู่ทางผิดซะเอง ตรงนี้มันสะท้อนความเปราะบางของใจที่ยังไม่รู้แจ้งธรรมจริง ๆ ครับ
แล้วอาจารย์ทำยังไงต่อคะ พอเชื่อแบบนั้นแล้ว
ก็ กลัวแต่ว่าไม่อยากลงมือเองไงครับ
อ้าว
<laughs> ก็เลยวางแผนแยบยลมาก บอกอหิงสกะว่าการศึกษาจะสมบูรณ์ได้เนี่ย ต้องมอบคุรุทักษิณา คือของบูชาครูที่พิเศษมาก
คืออะไรคะของพิเศษนั้น
ๆ คือ นิ้วมือขวาของมนุษย์พันนิ้วครับ
ฮะ นิ้วมือคนเนี่ยนะคะ พันนิ้ว
ใช่ครับ หวังว่าอหิงสกะคงจะถูกชาวบ้านฆ่าตายระหว่างไปหานิ้วมาให้นั่นแหละครับ
โอ้โห นี่มันบิดเบือนประเพณีบูชาครูไปแบบสุดๆเลยนะคะ
เลวร้ายที่สุดเลยครับ และด้วยความที่อหิงสกะท่านกตัญญูมาก แต่เอ่อขาดปัญญาไตร่ตรองไปนิดนึง ท่านก็รับคำสั่งนั้น
เพราะรักครูเชื่อครูมากๆ
ใช่ครับ ไม่ได้มีสันดานโหดร้ายอะไรเลย แต่ความภักดีที่มันมืดบอดนะครับทำให้ยอมทำสิ่งที่มันขัดกับชื่ออหิงสกะของตัวเอง ท่านก็เข้าป่าไป เริ่มฆ่าคนตัดนิ้วเอามาร้อยเป็นพวงมาลัย จนคนเรียกท่านว่าองคุลิมาลผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย
สร้างความหวาดกลัวไปทั่วเลยสิคะ
ทั่วแขวนเลยครับ ประเด็นสำคัญที่อยากย้ำคือ ท่านเป็นคนดีที่ถูกหลอก ถูกชักนำไปในทางที่ผิดอย่างร้ายแรง ไม่ใช่คนเลวแต่กำเนิด การเข้าใจความแตกต่างตรงนี้สำคัญมากในการมองเรื่องบาป การไถ่บาปในพุทธศาสนานะครับ
จากบัณฑิตสู่มหาโจรแค่เพราะคำลวงของอาจารย์ ฟังแล้วสะเทือนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์สำคัญ การเผชิญหน้าระหว่างองคุลิมาลกับพระพุทธเจ้า
ครับ ตอนนั้นท่านองคุลิมาลฆ่าไปแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ขาดอีกแค่นิ้วเดียว
นิ้วสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ สถานการณ์ก็บีบคั้นมาก เพราะว่ามารดาของท่านคือนางมันตานีเนี่ยกำลังเดินทางเข้าป่ามาพอดี กะจะมาเตือนลูกเรื่องกองทัพพระราชา แล้วก็เอ่อเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
โอ้กำลังจะมาหาลูกชายพอดี
ครับ ในขณะเดียวกันนั้นเอง พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงหยั่งรู้ด้วยพระญาณเลยว่า ถ้าปล่อยไว้นะ องคุลิมาลจะฆ่าแม่ตัวเอง
ฮะฆ่าแม่
ใช่ครับ ซึ่งมันจะเป็นการก่ออนันตริยกรรม เป็นกรรมหนักที่สุดที่แบบปิดทางสวรรค์ปิดทางนิพพานในชาตินั้นไปเลย
โห
ครับ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ก็เลยต้องรีบเสด็จไปโปรด ไปขวางทางกรรมนั้นไว้
การเสด็จมาของพระพุทธเจ้าก็คือช่วยชีวิตทั้งคุณแม่แล้วก็ช่วยจิตวิญญาณของท่านองคุลิมาลไว้ ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ วิกฤตมาก
แล้วพอท่านองคุลิมาลเห็นพระพุทธเจ้าเกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนแรกท่านเห็นพระพุทธเจ้าเดินอยู่ระหว่างท่านกับมารดา ก็เปลี่ยนเป้าหมายเลย
อ่ะเปลี่ยนใจเหรอคะ
ครับ คิดว่า เอ่อ พระสมณะรูปนี้น่าจะเป็นเหยื่อที่ง่ายกว่า ก็เลยวิ่งไล่ตามพระพุทธเจ้าแทน
ค่ะ
แต่เกิดเรื่องอัศจรรย์คือ พระพุทธเจ้าก็ดำเนินปกติ แต่ท่านองคุลิมาลวิ่งสุดแรงเกิดเลยนะ ก็ตามไม่ทัน
ตามไม่ทัน ทั้งที่วิ่งสุดแรง
ครับ จนเหนื่อยหอบแล้วก็งงสับสนไปหมดเลย
ค่ะ
การไล่ตามที่ไม่ทันเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งนะครับ คือองคุลิมาลเป็นตัวแทนของความพยายามทางโลก ที่แบบรุนแรงเร่งรีบ ใช้กำลัง แต่สุดท้ายมันสูญเปล่า ขับเคลื่อนด้วยกิเลสทั้งนั้น มันไม่มีทางไล่ตามทันความสงบแห่งนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนได้เลย อิทธิฤทธิ์ตรงนี้มันทำลายความทะนงในกำลังกายของท่านองคุลิมาลลงไปก่อน เพื่อเปิดใจให้พร้อมรับฟังธรรมะครับ
แล้วก็มาถึงบทสนทนาที่เปลี่ยนชีวิตเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ท่านองคุลิมาลทนไม่ไหว ก็ตะโกนสุดเสียงเลย หยุดก่อนสมณะ หยุดก่อน
ค่ะ
พระพุทธเจ้าซึ่งก็ยังเดินอยู่นะครับ ก็ตรัสตอบกลับไปว่า เราหยุดแล้วองคุลิมาลท่านเล่าจงหยุดเถิด
อ้าว พระองค์เดินอยู่แต่บอกว่าหยุดแล้ว
ใช่ องคุลิมาลก็ยิ่งงงสิครับถามว่าอ้าวทำไมพระองค์เดินอยู่ บอกว่าหยุด แต่ผมเนี่ยยืนนิ่งๆแล้วนะทำไมบอกว่าผมยังไม่หยุด
นั่นสิคะงงเลย
ตรงนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญ พระพุทธเจ้าทรงอธิบายความหมายที่ลึกซึ้งของคำว่าหยุด พระองค์ตรัสว่า เราหยุดแล้ว คือเราหยุดเบียดเบียนวางอาชญาในสรรพสัตว์ทั้งปวงแล้ว ส่วนท่านสิยังไม่หยุด
อ่า
ท่านยังฆ่ายังเบียดเบียน ไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราหยุดแล้ว แต่ท่านน่ะยังไม่หยุด
เข้าใจแล้วค่ะคำว่าหยุดมันมีสองความหมาย คือหยุดทางกาย กับหยุดทางใจ หยุดสร้างกรรมชั่ว
ถูกต้องครับ หยุดทางใจคือหยุดสร้างอกุศลกรรม หยุดวงจรแห่งทุกข์ ซึ่งเป็นความหมายที่พระพุทธเจ้าต้องการสื่อสาร
เป็นคำพูดสั้นๆที่ทรงพลังมาก ปลุกสติได้ทันทีเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เหมือนไปสะกิดปัญญาที่มันซ่อนอยู่ลึกๆมือครับ ท่านองคุลิมาระลึกได้ทันทีเลยว่า นี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่ๆที่เสด็จมาโปรดท่านโดยเฉพาะ
ค่ะ
เกิดความสำนึกผิดแบบรุนแรงมาก แล้วก็เกิดศรัทธาขึ้นมาท่วมชนเลย ทิ้งดาบทิ้งอาวุธหมดเลยครับ หมอบกราบลง ทูลขอบวช
แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต
ครับ พระองค์ประทานการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้เลย ด้วยพระดำรัสสั้นๆว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ท่านองคุลิมาลก็กลายเป็นพระภิกษุทันทีเลยครับ
โห เปลี่ยนแปลงฉับพลันขนาดนี้บางคนอาจจะมองว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยนะคะ
อธิบายได้ว่ามันไม่ใช่การเสกให้คนชั่วกลายเป็นคนดีปุบปับ แต่มันคือการปลุกคนดีที่หลงทางให้ตื่นขึ้นมามากกว่า กุศลเก่าที่ท่านเคยทำไว้ บวกกับปัญญาเดิมที่มีอยู่แล้วเพราะถูกกระตุ้นด้วยธรรมะที่เหมาะสมจากพระพุทธเจ้า ก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงได้
เหมือนเมล็ดพันธุ์ดีที่รอวันได้รับน้ำได้รับแสงสว่างนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
แต่การบวชก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะ หนทางข้างหน้าก็ยังต้องเผชิญผลของการกระทำในอดีตอยู่
ถูกต้องครับ คือหลังบวชแล้วเนี่ย พอพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงทราบเรื่อง ก็เสด็จมาเข้าเฝ้า
ท่านจะมาจับเหรอคะ
ตอนแรกก็คงตั้งใจมาปราบโจรนั่นแหละครับ แต่พอมาถึงพระพุทธเจ้าก็ตรัสถามก่อนว่า เอ้า ถ้าโจรที่พระองค์จะมาปราบเนี่ย เขาบวชแล้วพระองค์จะทำยังไง
ค่ะ
พระราชาท่านก็ทรงมีศรัทธานะครับ ท่านก็ตอบว่า ถ้าบวชแล้วก็จะถวายความเคารพ ถวายการดูแลปัจจัยสี่ให้
อ๋อ
พระพุทธเจ้าก็เลยชี้ถอดพระเนตรพระองคุลิมาลที่บวชแล้วนั่งอยู่ตรงนั้น
พระราชาว่าไงคะนั่น
ก็ทรงตกพระทัยมากแต่ก็ทรงทำตามที่ตรัสไว้คือถวายความเคารพ ก็เท่ากับว่าเป็นการพระราชทานอภัยโทษทางกฎหมายไปโดยปริยายเลยครับ
โห แสดงว่าสถานะของพระสงฆ์ในยุคนั้นนี่คือ สังคมให้ความเคารพสูงมากจริง ๆ นะคะ
สูงมากครับ การบวชถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะที่สำคัญมาก แต่ถึงแม้กฎหมายบ้านเมืองจะยกเว้นโทษให้แล้วเนี่ย กฎแห่งกรรมส่วนตัวมันยังทำงานอยู่
ยังไงคะ
คือพอพระองคุลิมาลท่านออกไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี พวกชาวบ้านที่เคยสูญเสียญาติพี่น้อง เพราะท่านนะครับ เขาก็ยังโกรธแค้นอยู่
ก็คงแค้นล่ะค่ะ โดนไปตั้งเยอะ
ใช่ครับ เขาก็ขว้างปาก้อนหินบ้าง ท่อนไม้บ้าง ของสกปรกบ้าง ท่านก็ต้องกลับวัดแบบเลือดอาบหัว บาดแตก จีวรขาด เป็นอย่างนี้ประจำเลยครับ
โห แล้วท่านรับมือกับเรื่องนี้ยังไงคะ ท่านท้อไหม
ท่านอดทนครับตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เลย พระองค์ตรัสสอนว่า นี่คือผลของทิฏฐธรรมเวทนียกรรม
คือกรรมที่ให้ผลในชาตินี้
ใช่ครับ กรรมที่ทำแล้วให้ผลในปัจจุบันทันตา ให้ท่านอดทนรับไว้ เพราะการรับผลกรรมนี้ แม้มันจะเจ็บปวดทางกายนะ แต่มันเหมือนเป็นการชำระหนี้ก้อนใหญ่ หนี้กรรมที่ท่านอาจจะต้องไปตกนรกหมกไหม้นานแสนนานเนี่ย ให้มันมาจบสิ้นในชาตินี้ ด้วยความเจ็บปวดทางกายแทน เหมือนย่อส่วนโทษหนักมาเป็นโทษเบาในปัจจุบันนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนผ่อนหนักเป็นเบา
ครับ การปฏิบัติธรรมมันไม่ได้ลบล้างกรรมเก่านะครับ แต่มันเปลี่ยนวิธีที่กรรมจะส่งผลได้
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วมีเหตุการณ์สำคัญอะไรอีกไหมคะ ในช่วงที่ท่านเป็นพระภิกษุแล้ว
มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องครับ คือเรื่องที่มาของอังคุลิมาลปริต
อ๋อ คาถาที่ช่วยให้คลอดลูกง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตแล้วไปเห็นผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งกำลังคลอดลูกยากมาก ทรมานน่าสงสารเลย
ค่ะ
ท่านเกิดความเมตตา ก็เลยกลับไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าจะช่วยผู้หญิงคนนั้นได้ยังไงบ้าง พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้ทำสัจจกิริยา คือการตั้งสัตย์ฐาน เคยเบียดเบียนใครเลย มันก็พูดไม่ได้ พูดโกหกไม่ได้
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็เลยทรงปรับถ้อยคำให้ครับ ให้ท่านไปตั้งสัตย์ว่า ดูก่อนน้องหญิง ตั้งแต่เราเกิดในอริยชาติ
อริยชาติ
ครับคำนี้สำคัญมาก หมายถึงการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณหลังจากที่บวชแล้วนะครับ ตั้งแต่เราเกิดในอริยชาติ เราไม่ได้มีเจตนาแกล้งปลงชีวิตสัตว์เลย ด้วยสัจวาจานี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านและครันของท่านเถิด
อ๋อ เน้นที่เจตนาหลังบวชเป็นหลัก
ใช่ครับ ยืนยันตัวตนใหม่ที่บริสุทธิ์แล้ว พอท่านนำสัจวาจานี้ไปกล่าวให้หญิงนั้นฟัง เธอก็คลอดลูกออกมาโดยง่าย ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
น่าอัศจรรย์จังค่ะ
ครับคาถานี้ก็เลยกลายเป็นบทสวดอังคุลิมาลปริตที่คนใช้สวดเพื่อให้คลอดบุตรง่ายมาจนถึงทุกวันนี้ นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่แสดงว่าท่านได้กลายเป็นผู้ให้ชีวิต จากที่เคยเป็นผู้ฆ่าชีวิตไปแล้วจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วในที่สุดท่านก็บรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้สำเร็จ
ใช่ครับ หลังจากที่ท่านได้เผชิญวิบากกรรมต่างๆ แล้วก็หลีกเล้นไปบำเพ็ญเพียรอย่างจริงจัง ด้วยความไม่ประมาท หรือที่เรียกว่าอัปปมาทะนะครับ
อัปปมาทะความไม่ประมาท
ครับ ในที่สุดท่านก็ได้บรรลุอรหัตผล เป็นพระอรหันต์ดับสิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิง หลุดพ้นจากวัฏสงสารไปเลยครับ ท่านได้กล่าวคาถาอุทานไว้ด้วยนะครับ ซึ่งแบบสรุปการเดินทางทั้งชีวิตของท่านได้ดีมากๆเลย
คาถานั้นว่าไว้อย่างไรคะ อยากฟังจัง
ท่านกล่าวว่าผู้ใดเมื่อก่อนประมาท ภายหลังผู้นั้นไม่ประมาท เขาย่อมอย่างโลกนี้ให้สว่าง ดุจพระจันทร์ซึ่งพ้นแล้วจากเมฆฉะนั้น
เหมือนพระจันทร์พ้นเมฆ
ครับ แล้วก็ต่อว่า ผู้ใดทำกรรมอันเป็นบาปแล้ว ย่อมปิดเสียได้ด้วยกุศล ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง ดุจพระจันทร์ซึ่งพ้นแล้วจากเมฆฉะนั้น
โห เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมาก ยืนยันเลยว่าอดีตไม่ได้กำหนดอนาคตเสมอไป ถ้าปัจจุบันเราทำดีไม่ประมาทก็สว่างได้
ใช่ครับ ความผิดพลาดในอดีตมันลบล้างได้ด้วยกุศลในปัจจุบัน เหมือนเมฆที่บดบังดวงจันทร์ พอเมฆผ่านไป จันทร์ก็ส่องสว่างได้เหมือนเดิม
เรื่องราวของพระองคุลิมาลนี่อัดแน่นไปด้วยบทเรียนจริง ๆ นะคะ ฟังแล้วได้ข้อคิดเยอะมากเลย เราลองมาสกัดแก่นธรรมสำคัญสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้กันหน่อยดีไหมคะ
ดีเลยครับ ประเด็นแรกที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือเรื่องกฎแห่งกรรมเนอะ
ค่ะ ชัดสุด
ครับ เราเห็นมิติของกรรมครบเลยตั้งแต่กรรมในอดีตชาติที่สะท้อนผ่านคำพยากรณ์ตอนเกิด อกุศลกรรมหนักในปัจจุบันคือการฆ่าคน ผลของกรรมที่ให้ผลทันตาเห็นคือการถูกทำร้ายหลังจากบวชแล้ว แล้วก็การสิ้นสุดกรรมคือการบรรลุนิพพานหลุดพ้นไปเลย
ๆ ค่ะ
หัวใจสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้คือ กรรมเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุและผลนะ แต่ว่าจิตใจและการกระทำในปัจจุบันของเรานี่แหละ มีพลังอย่างยิ่งเลยในการกำหนดว่าผลกรรมนั้นมันจะออกมาแบบไหนเมื่อไหร่ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันถูกล็อกตายตัวไปหมด
ค่ะ ไม่ใช่พรหมลิขิตแบบแก้ไม่ได้
ประมาณนั้นครับ อีกเรื่องที่เด่นมากๆ คือบทบาทของกัลยาณมิตรกับปาปมิตรใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เห็นชัดมากอาจารย์ที่สาปาโมกกับพระพุทธเจ้า
ครับ พระพุทธเจ้าทรงเป็นสุดยอดของกัลยาณมิตรเลย การที่พระองค์เสด็จมาโปรดเนี่ยคือจุดเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ มันแสดงให้เห็นทั้งพระมหากรุณา พระปัญญา และก็ที่สำคัญมากๆ คืออุบายโกศล
อุบายโกศล
คือความแยบคาย ความชาญฉลาดในการสอนที่มันเหมาะกับคนคนนั้น เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆ อย่างการตรัสว่าเราหยุดแล้วท่านสียังไม่หยุดเนี่ย เป็นอุบายที่ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ ตรงข้ามกับอาจารย์คนแรกเลย ที่กลายเป็นปาปมิตรไปเพราะกิเลสของตัวเองแท้
ใช่ครับ เรื่องนี้มันย้ำเตือนเลยว่า การชี้นำเนี่ยมันมีพลังมหาศาล ทั้งในทางดีและทางร้าย แล้วก็ความสำคัญของการเลือกคบคน เลือกฟังแนวทางที่ถูกต้อง มันสำคัญจริง
ๆ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับหลักอัปมาทะ หรือความไม่ประมาทที่ท่านอุทานตอนบรรลุธรรมเมื่อกี้เลยนะคะ
ๆ ถูกต้องครับ คาถาอุทานนั่นคือการสรรเสริญความไม่ประมาทโดยตรงเลย เปรียบเทียบอดีตที่ท่านเหมือนตกอยู่ในความมืด ความประมาท ปมาทะ กับปัจจุบันที่ตื่นรู้แล้ว มีสติ เพียรปฏิบัติธรรม อัปปมาทะ อุปมาจันทร์พ้นเมฆก็ชี้ไปในทางเดียวกัน คือจิตเดิมแท้เรามันผ่องใสนะ แต่กิเลสความไม่รู้มันเหมือนเมฆมาบดบัง การไม่ประมาทมีสติเนี่ยแหละ คือหนทางปัดเป่าเมฆหมอกนั้นออกไป เป็นคำสอนหลักของพุทธศาสนาเลยครับ ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย
ค่ะ แล้วก็อีกคุณธรรมหนึ่งที่เห็นชัดมาก ๆ ในตัวท่านหลังบวช ก็คือขันติ ความอดทนอดกลั้น
โอ้ อันนี้สำคัญสุดๆ เลยครับ การที่ท่านยอมถูกชาวบ้านทำร้ายทุกวัน โดยที่ไม่ตอบโต้ ไม่โกรธ ไม่แค้น ไม่ขุ่นเคืองเลย เพราะเข้าใจว่านี่คือผลกรรมที่ต้องชดใช้ตามที่พระพุทธเจ้าสอน นี่คือการปฏิบัติธรรมด้วยขันติอย่างแท้จริงเลยครับ มันไม่ใช่แค่ทนทนไปนะ แต่มันคือการยอมรับความจริง การชำระหนี้กรรม แล้วก็ที่สำคัญคือ การไม่สร้างกรรมใหม่ ไม่ไปต่อวงจรความรุนแรง
เป็นการฝึกจิตจริง ๆ นะคะ
ครับ ฝึกจิตให้เข้มแข็ง ให้บริสุทธิ์เลยครับ
พอพิจารณาหลักธรรมเหล่านี้แล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ที่เรื่องราวของท่านองคุลิมาลยังคงเอ่อส่งผลสะเทือนใจผู้คนมาจนถึงปัจจุบันนี้
ผมคิดว่าสาระสำคัญที่มันทรงพลังมากๆเลยคือความหวังครับ
ความหวัง
ใช่ครับ เรื่องนี้มันบอกเราว่าไม่ว่าใครจะเคยทำผิดพลาด เคยทำเรื่องเลวร้ายแค่ไหนมาก็ตามเนี่ย เขายังมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ มันท้าทายการที่เราไปตัดสินคน ไปตีตราคนจากอดีตของเขา แล้วมันให้ความสำคัญกับปัจจุบันขณะมากกว่า
ค่ะ จริงด้วย
ซึ่งแนวคิดนี้สำคัญมากในเรื่องการให้โอกาสคน การฟื้นฟูผู้กระทำผิด หรือแม้แต่การมองตัวเอง มองคนอื่นรอบๆตัวเรา
แล้วบทเรียนเรื่องการเลือกครูบาอาจารย์ หรือผู้ชี้นำทางความคิดนี่ก็ยังแบบทันสมัยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในยุคข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะไปหมดแบบนี้
จริงมากครับ โศกนาฏกรรมของท่านองคุลิมาล มันเริ่มที่การมอบศรัทธาผิดที่ เชื่อฟังแบบมืดบอด ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาเลย นี่เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะครับ ให้เราระวังอิทธิพลต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นจากบุคคล จากลัทธิ หรือแม้แต่อุดมการณ์ที่มันดูดี ดูน่าเชื่อถือ แต่จริงๆ มันอาจจะแฝงอันตรายไว้ก็ได้
เราต้องใช้ปัญญาแยกแยะให้ดี
ใช่ครับ ต้องแยกแยะว่า แนวทางนั้นมันนำไปสู่สันติภายใน หรือนำไปสู่ความรุนแรงภายนอกกันแน่
โดยสรุปแล้วเรื่องราวของพระองคุลิมาลนี่ก็เหมือนเป็นบทเรียนชีวิตที่ครบวงจรมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องกรรม เรื่องการชี้นำที่ถูกที่ผิด พลังของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ศักยภาพสูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะไปถึงได้
ครับผม เป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนมากว่า มันไม่เคยสายเกินไปที่จะหยุด
หยุด
หยุดการกระทำที่เป็นโทษ แล้วหันมาสู่เส้นทางของความดี ของปัญญา มรดกทางธรรมจากเรื่องนี้ก็เลยยังคงถูกเล่าขาน และก็นำมาปรับใช้ได้เสมอครับ
ค่ะ การเดินทางจากความมืดมิดที่สุด สู่แสงสว่างของการเป็นพระอรหันต์ของท่านองคุลิมาล เป็นบทพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ถึงพลังแห่งพระธรรม แล้วก็พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์เราสามารถทำได้นะคะ
ครับ มีข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับ
เชิญเลยค่ะ
คือเรื่องนี้มันอาจจะทำให้เรามองได้ว่า บางทีปีศาจร้ายที่เราเห็นเนี่ย เขาไม่ได้เกิดขึ้นมาเองนะ แต่เขาถูกสร้างขึ้นมา
ถูกสร้างขึ้น
ครับ อาจจะถูกสร้างขึ้นด้วยความภักดีที่มันผิดที่ผิดทาง โดยการชี้นำที่มันบิดเบือน หรือน่าจะเอาคุณธรรมดีๆ อย่างความกตัญญูเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในทางที่ผิด มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่าในสังคมปัจจุบันของเราเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่อาจจะกำลังสร้างองคุลิมาลคนใหม่ๆขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ตัว
โห น่าคิดมากค่ะ
อาจจะไม่ใช่ครูคนเดียวเหมือนในเรื่อง แต่เป็นกระแสสังคมบางอย่าง เป็นอุดมการณ์ที่เผยแพร่กันทางออนไลน์ หรือเป็นความเชื่อผิดๆอะไรต่างๆ แล้วอะไรคือความรับผิดชอบของเรา ในการที่จะช่วยกันชี้นำสิ่งต่างๆ ให้มันไปสู่ความเมตตา แทนที่จะเป็นการทำลายล้าง ในโลกยุคใหม่ที่มันซับซ้อนแบบนี้ มันหมายถึงอะไรกันแน่ที่เราต้องทำ